ครับกับผมครับซึ่งในวันนี้ เราจะมารีวิวเจ้าไก่ กันนะครับ ก็เริ่มกัน โดยการใช้โคนี่ทีพีวินะ อัดป้อม ใส่ดาบดำ ใส่หมวกปีกเมฆ แล้วก็ใส่กำไลไข่มุกดำนะ ที่ว่าใส่กำไลไข่มุกดำก็ เน้นแรงโจมตี critical แต่พวก เจ้าสองอันข้างหน้านะ เน้นพลังโจมตีกาย นะ แล้วก็ โคโค่ริบบิ้นไม่ได้ติดเกียร์อะไร เอามา buff แล้วก็ติดเกียร์มั่วๆ ขั้น403,000นะไก่ เป็นเจ้าภาพในวันนี้นะ ไปเล่นกัน แบบนี้เนาะ พอไหวไหม มาEP ที่แล้วผมก็ ลงการอัดป้อมนะ ผมใช้คลิกนั้นกันเลย ไม่รู้ว่าจะชนะได้ไหม มารีวิวนะ อึดอยู่นิด เซเนโซนะตอนเวลามันออกสกิลมันจะดังเซเนโซ เซนสึ ธรรมดาตัดโซสึ เห็นไหมอัดป้อมกับแตกนะ ไม่ทำอะไรมาก แล้วก็แตกในที่สุดนะแตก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  โอ้โห ได้เรือนะ8 ดาว ยากมาหน่อยนึง สัก335โอเคบับแล้ว บับแล้ว อัดแล้วนะ ตับ โซยซึโซยซึ โอ้แตก โอ้โหขาด ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม และกดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญคือ อย่าลืมกระทืบไลค์กันด้วยนะ